ก็สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวรถประจำเดือนนะครับ ก็จะมีหลายคันนะวันนี้มีหลายคันนะครับ ส่วนมากจะเป็น Big M เนาะก็จะมาแจ้งราคาก่อนว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากจะดูคันไหนนะก็คอมเมนต์มาโอเคไปเพื่อไม่เสียเวลาอ๋ออย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอสักหนึ่งครั้ง เป็นแบบนี้นะ เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะไปไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับ ก็คันแรกนะคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับนี่นะ อ่าเป็นรถ เก๋งนะครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่มอยู่นี่เดี๋ยวดูเล่มนิดนึง เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะเขาเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะ ก็รถคันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะ อ่านี่นะครับ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ นี่นะ ก็ เขาเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะสำหรับใครสนใจนะก็สามารถ ทักมาได้นะหรือจะให้ผมรีวิวคันนี้เป็นแบบเฉพาะคันนี้ก็ได้นะทะเบียนกชห้าศูนย์สองสี่จังหวัดพิจิตรนะ นะภาษีภาษีเขาต่อทุกปีนะตั้งแต่ห้าสี่ ห้าห้า หกห้านะ อ่าภาษีภาษียังไม่ขาดนะ นี่นะครับก็ คันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน นะ Toyota Altis ต่อมาครับเป็นกระบะนะครับนิสสัน Big M ฝาแดงนะครับคันนี้เขาเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะถ้าอยากจะดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะผอคเจ็ดห้าหนึ่งหกนะเจ็ดห้าหนึ่งหกจังหวัดเพชรบูรณ์นะภาษีเต็มนะคันนี้ ถ้าอยากจะดูเป็นแบบรีวิวก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ อ่าต่อมาครับคันนี้ ก็คันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าพัน นะสำหรับ นิสสัน บี เอ็ม คันนี้นะ ทะเบียนบทสามแปดหนึ่งเจ็ดจังหวัดพิจิตรนะคันนี้นะ คันนี้สวยเลยเงาเลยทีเดียวนะถ้าอยากจะดูเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะคันนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าพัน นะต่อมาครับเป็นกระบะไมตี้พัทนะครับคันนี้ เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบว หกสามเจ็ดแปดนะคันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะเป็นกระบะแคปนะถ้าอยากจะดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับก็คอมเมนต์มานะภาษีเต็มนะครับเดี๋ยวนี้ครับภาษี สองห้าหกห้านะ อ่ารถกระบะมือสองนะครับ ต่อมาครับเป็นนิสสันฟรอนเทียนะครับคันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่ คันนี้เขาเปิดราคาไว้ คันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะถ้าอยากจะดูเต็มๆก็คอมเมนต์มานะครับบพสามเจ็ดเจ็ดห้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะ นะครับก็ถ้าอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะกระบะหัวเดี่ยวนะคันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะ อืมนิสสันฟรอนเทียนะครับต่อมาครับ เป็น ไฮลักซ์ ดี โฟร์ ดี นะคันนี้ Toyota ดี โฟร์ ดี นะคันนี้กระบะหัวเดี่ยวนะ อ่าเขาเปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนสามหมื่นนะ คันนี้ป้ายทะเบียน บย ห้าเก้าสี่สามนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ถ้าอยากจะดูเต็มๆ คอมเมนต์มานะ เป็นกระบะหัวเดี่ยว อ่า ต่อมาครับเป็นนิสสันพิเกมฝาแดงนะคันนี้เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะ อ่า ก็ทะเบียนแปดแปดหกหกนะครับคันนี้ อ่าถ้าอยากจะดูเป็นแบบรีวิวเต็มๆ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นะเป็นกระบะหัวเดี่ยวนะ อืม ต่อมาเป็นม้ากระโดดคันนี้ครับ ก็คันนี้ ป้ายทะเบียนบคเจ็ดเจ็ดสามเก้านะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะ คันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะ ถ้าอยากจะดูเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ภาษีครับสองห้าหกหกนะ อ่าสองห้าหกหกนะ ถ้าอยากจะดูเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะ อ่า เดี๋ยวผมนะครับจะไปรออ่านคอมเมนต์นะว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูคันไหนเป็นพิเศษนะ ให้คอมเมนต์เป็นป้ายทะเบียนมาก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นคันเป็นคันไปให้ชมกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ